อะไรอีกอะ วันนี้ฉันเหนื่อยมากเลยนะ ไม่มีแรงมีเรื่องกับคุณหรอก
ถึงคุณย่าจะให้แกอยู่เพื่อตรวจ DNA แต่แกก็อย่ามั่นหน้า ว่าจะได้เป็นหลานคุณย่า นางกาฝาก
ฉันอยู่ เพราะฉันอยากพิสูจน์ ว่าฉันเป็นลูกของคุณพ่อจริงๆคนอื่นจะได้ไม่ต้องมาด่าแม่ฉันลอยๆอีกอะ
เหรอ ต้องการพิสูจน์หรือไม่แน่ใจว่าแม่แกท้องกับอาชาติจริงๆทำไงได้ล่ะคนตายไปแล้วพูดไม่ได้ด้วยสิ
อย่าให้อีส้มพอต้องนับหนึ่ง
ทำไม ฉันพูดเรื่องจริง แกจะมาอยู่เสวยสุขทั้งทีแต่คนที่แอบอ้างเป็นพ่อ ดันตายหาศพไม่เจอ สุดท้าย ก็หนีไม่พ้นคำว่านางลูกไม่มีพ่อ
นี่คุณเกิดปีไก่หรือยังไงเนี่ยถึงได้จิกกัดคนอื่นเขาเก่งขนาดเนี้ยสมองก็ดูดีเป็นคุณหนูเรียบหรูดูแพง แต่ว่าไร้รอยหยัก
นางส้มพอ นางลูกไม่มีพ่อ
แต่ที่ฉันรู้มาเนี่ย คุณเองก็ไม่มีพ่อเหมือนกันไม่ใช่หรอ เพราะท่านก็เสียไปแล้วเหมือนกันน่ะ
แต่ฉันไม่เหมือนแก ฉันเป็นลูกที่พ่อแม่ยอมรับ ไม่เหมือนแก นางลูกกาฝาก
อีส้มพอ นับ สอง
ถ้าแม่แกท้องกับประชาติจริงๆ เขาจะอุ้มท้องแกออกไปลำบากทำไม แต่นี่พอแม่แกมันสัมสอน ท้องกับชู้ที่ไหนก็ไม่รู้ เลยต้องพาแกร่อนเร่เป็นสัมภเวสีตามหาพ่อไง
อีส้มพอ นับ สาม
นางสัมภา
แน่จริงก็เข้ามาสิ
หงส์ที่อยู่ในกรงกา อาจมีน้ำตา